ครับสวัสดีครับก็มาพบกับพี่ชัยฟอร์ดพระประแดง วันนี้พี่ชัยฟอร์ดพระประแดงก็จะพามารีวิวอีกคันหนึ่งนะครับรถรุ่นนี้เป็นรุ่นฮิตรุ่นท็อปนะครับรุ่นคนที่คนสนใจเยอะเนื่องจากรถเป็นรถยกสูงนะครับแล้วก็เป็นรุ่นแคปนะครับรถรุ่นนี้ค่อนข้างจะใช้งานได้ดี วันนี้พี่ชัย พามาชม รุ่น XL Plus Sport นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้า 385 นิวตันเมตรนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นสีดำนะครับพี่ชัยก็ตกแต่งให้นะครับเป็นรถที่สวยนะครับ คุณภาพของรถรุ่นนี้นะครับลุยน้ำถึง 80 เซนนะครับพี่ชัยก็เลยอยากแนะนำให้ลูกค้า ว่ารถฟอร์ดเรา ไม่ต้องกลัวถ้าหากน้ำท่วม ครับขับไปเรื่อยปิดแอร์สักนิดนึงนะครับเดินทางไปเรื่อยนะครับลุยถึง 80 เซนนะครับก็เป็นผลดี รุ่นนี้ ราคาอยู่ที่ 692,000 บาท แต่ถ้าซื้อกับพี่ชัยเหลือ 599เดี๋ยวค่อยคุยโปรนะครับพี่ชัยจะพามาชม รถรุ่นนี้ หน้ากระจังเป็นหน้ากระจังเดิมนะครับ ไฟก็เป็นไฟหน้าเดิมนะครับพี่ชัยก็ติดตั้ง ตัวครอบหน้ามาให้นะครับ กระจังหน้าของ Ford เป็นกระจังหน้าอะคริลิกนะครับเป็นแบบดำเงาสวยมาก ส่วนโลโก้ Ford นะครับ FORD นะครับจะเป็นโลโก้สีฟ้า ช่องระบายความร้อนนะครับช่องแอร์ด้านหน้าอันนี้ รับรองว่า เครื่องยนต์ไม่มีการ heat หรือร้อนนะครับเพราะช่องระบายเป็นช่องที่ใหญ่มากนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflection นะครับ อันนี้เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ รุ่นนี้ กันชนหน้าก็เป็นกันชนหน้า เดิมๆสีดำเงาจากโรงงานเลย ฝากระโปรง นะครับเป็นเซตนี้ พี่ชัยก็ติด คำว่า Ranger มาให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็มีฟิล์มที่พี่ชัยติดมาให้ นะครับด้านหน้า 40 ด้านข้าง 60 สวยครับ ก็ พี่ชัยอยากฝากนิดนึงรถรุ่นนี้จะรักษาก็คือต้องหมั่นดูแลนิดนึงสีดำนะครับ เราจะมีสีสีนะครับสีดำ สีแดงสีขาว นะครับ แล้วก็สีบอล ดังนั้นลูกค้ามีสีสีให้เลือกสำหรับรถรุ่นนี้ ล้อก็เป็นยังล้อเดิมๆนะครับเดี๋ยวพี่ชัยพาไปชมข้างด้านข้าง รถรุ่นนี้นะครับก็แม็ก กับยางก็มาจากโรงงานนะครับ ก็เป็นแม็กยางขอบ 265 65 R17 นะครับเป็นขอบ 17 แม็กก็เป็นมากรอบของฟอร์ดเลย ชุดครอบนี้ก็จะเป็นบอกลักษณะของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง 2.2 6 สปีดเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ชุดที่แต่งเพิ่มมาก็จะเป็นกันสาดทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับก็จะมีฟิล์มด้านหน้า 40 ด้านข้าง 60 นะครับ แล้วก็สติกเกอร์เรามีทั้งหมดประมาณทั้งหมด100 ลายนะครับเราให้ลูกค้าเลือกมีเบ้ามือจับด้วย บันไดนี้มาจากโรงงานเลยนะครับบันไดให้ความแข็งแรงนะครับการขึ้นลงเพราะรถรุ่นนี้จะเป็นรถที่ยกสูง roll bar พี่ชัยก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นของ Outlander นะครับ ชุด ฝาถังน้ำมันก็จะมีสติกเกอร์ลายโคลนติดไว้ให้ดูให้ curve แบบให้ความสวยงามมากๆส่วนแหนบรถรุ่นนี้จะเป็นแหนบ 5 ชิ้นนะครับโช้คก็จะเป็นโช้คระบบไฟฉะนั้นเวลาการขับรถการเซช่วยป้องกันการเซการสะบัดได้ดีนะครับ มาชมไฟท้ายครับไฟท้ายก็จะมี 3 ช่อง ช่องไฟท้ายไฟแดงนะครับไฟท้ายไฟเบรก ไฟเลี้ยวไฟถอยหลังนะครับก็มีชุดครอบให้ด้วย ส่วนด้านหลังนะครับชิ้นกันชนท้ายก็มาจากโรงงานเลย พี่ชัยก็ติดตั้งปลายดาบไว้ให้แล้วก็โลโก้ฟอร์ดก็จะมีอยู่แล้วคำว่าสปอร์ตเนี่ยครับก็คือหนึ่งเด่นของรถที่สูงแล้วก็สามารถบรรทุกได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชม รอบๆคันก่อนนะครับพี่ชัยก็มีข้อมูลให้กับลูกค้าว่ารถคันนี้พี่ชัยก็จะไปส่งลูกค้าที่น่าน ก็อยากให้ลูกค้าได้รับชมในสิ่งที่เราได้ทำให้ความประทับใจกับลูกค้าเราเดี๋ยวเดินทางไปส่งถึงบ้านลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจก็มาทำเรื่องกับพี่ชัยไว้แล้วก็จัดไฟแนนซ์แล้วก็เดี๋ยวพี่ชัยก็เตรียมรถนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือไปส่งที่บ้านแล้วก็แจ้งประกันให้เรียบร้อย ลูกค้าท่านใดก็ติดต่อพี่ชัยมาได้นะครับเดี๋ยวพามาชมด้านหน้านิดนึงครับ สีดำเป็นลักษณะเด่นของ Ford นะครับ เป็นดำออกดำเงาในการใช้รถของรถสีดำพี่ชัยก็อยากแนะนำให้ดูแลรักษานิดนึงครับ เพราะว่า รถสีดำเวลาเดินฝุ่นโดนอะไรก็จะ เขาเรียกอะไรต้องหมั่นเช็ดนะครับหมั่นล้าง คุณภาพรวมๆนะครับรถรุ่นนี้พี่ชัยถือว่าเป็นรถที่ได้มาตรฐานสูงนะครับ ก็อยากให้ติดตามพี่ชัยกด Subscribe กด เป็นกำลังใจให้พี่ชัยด้วยนะครับ ติดต่อพี่ชัยได้โดยตรงนะครับ ก็ 092-563-5369 หรือ Line นะครับ WAWWAN 555 นะครับ ส่วนโปร อยากได้ ดาวแบบไหนนะครับ หรืออยากจะได้ของแถมแบบไหน โทรหาโดยตรงนะครับ พี่ชัยก็ยินดีให้ความร่วมมือนะครับ ให้การบริการถึงบ้านลูกค้า ไม่ว่าจัดไฟแนนซ์หรือส่งรถทั่วประเทศนะครับ ก็ขอขอบพระคุณณที่นี้นะครับครับ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดี